ไทยไปดู Follow Me Follow Star กันครับ เช้านี้จะเป็นเรื่องของคนคนนี้เลยครับ F นครนายกครับ ก่อนหน้านี้คุณผู้ชมคงจำเรื่องราวของเขาได้ว่าเขาเคยมีโอกาสที่จะกด Maximum Break ใส่นิวโรเบอร์สันมีโอกาสทำ Maximum Break ในรายการรอบคัดเลือกของสนุกเกอร์ชิงแชมป์โลกแต่ทำไม่ได้ แต่ล่าสุดเขาทำได้แล้วครับ F ทำได้แล้ววันนี้เราจึงจัดพื้นที่ของ Follow Me Follow Star ให้กับ F นครนายกครับ
It has been sublime. Can he finish it?
Yes, it's there. Oh, deep breath. Deep breath. He'll be shaking. His heart will be pounding.
Don't rush it.
Oh, he's missed it! Oh, dear, oh, dear.
Well,
หลายคนคงจำช็อตนี้กันได้ดีเมื่อ เอฟ นครนายกหรือเทพชยาอุ่นหนู นักสอยคิวชื่อชั้นระดับโลกชาวไทย พลาดดำลูกสุดท้ายในช็อตซึ่งกำลังจะทำ
Rush it.
Maximum Break หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดแต้มใส่นิวโรเบอร์สันอดีตมือ
Oh, he's missed it! Oh, dear, oh, dear.
หนึ่งของโลกชาวออสเตรเลีย รวมถึงอีกครั้งในรอบคัดเลือกสนุกเกอร์ชิงแชมป์โลกที่ เอฟ ชวดโอกาสอีกครั้งก่อนพ่ายให้กับแอนโทนีแม็กกิล แน่นอนว่าทั้งสองครั้งนั้นเป็นเสมือนตราบาปติดตัว เอฟ และก็ฝังใจเขามานานค่ะ หลายครั้งที่ เอฟ พยายามจะลบล้างความทรงจำในครั้งนั้นโดย เอฟ นครนายกทำ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แต้มได้สำเร็จในเมืองไทยในรายการสะสมคะแนน ซึ่งในบ้านเรานั้นการทำ Maximum Break ถือเป็นเรื่องธรรมดาของเขาคนนี้ไปแล้ว นับครั้งไม่ถ้วนที่ เอฟ เปิดโต๊ะในคลับกิจการซ้อมคนเดียว ซ้อมทำ Maximum Break เพื่อจะลบภาพในวันนั้นที่ ยู เค Championship และสุดท้ายวันของ F ก็มาถึงเมื่อช่วงกลางดึกของวันเสาร์ที่ผ่านมา เอฟ วัน ลงแข่งในรายการ Paul Hunter Classic ในเฟรมที่สอง F เดินลงมาตกม้วนเดียว หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แต้มใส่เทิร์ดมัฟฟิน ลบฝันร้ายออกไปได้อย่างเด็ดขาดด้วยเงินรางวัลในมือเหนาะๆ สี่หมื่น ปอนด์หรือเลขกลมๆเงินไทยก็คือ สอง ล้านบาทเศษๆค่ะ
Thepchaiya, um, you've finally done it. How, how does it feel?
Um, feel like I'm flying, uh, because uh, the maximum number third for me. Um, the last two, last back, the two, two, I, I two, two ball I miss. I, I was missed the last year. Yeah, and was in my, my, my head, still in my head.
ขณะนี้ความยอดเยี่ยมของ F นั้นยังไม่หยุดแค่การทำ Maximum Break หลายเพจสนุกเกอร์ระดับโลกต่างออกมาให้กำลังใจแก่ F เพื่อให้ได้โอกาสลุ้นต่อในรอบลึกๆ มั่นใจเหลือเกินว่าพอลฮันเตอร์คลาสสิกครั้งนี้จะไม่ใช่ครั้งเดียวในการทำ Century Break รายการเมเจอร์ของ The Maximum เอฟ วัน แฟนกีฬาก็อย่าลืมช่วยส่งแรงใจไปเชียร์เทพชยาอุ่นหนูไปพร้อมกับ Follow Me Follow Star ค่ะ
And you've won uh, forty thousand pounds as well for the high break.
My money back, get back.
Yeah, forty thousand pounds.
Yeah, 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 get back, get back from U K Championship last year. Thank you, thank you.